Good morning ออกกำลังกายกัน ท่าเด็ดๆ ลดเอว ลดพุง ลดขา
ใครไม่รักเรา เราก็อย่าไปรักมันเจ เย่
ได้เฟเซอร์นะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ สามวันนะคะ ก็ลอยหน้าลอยตาได้แล้วนะคะ คือแบบไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นเลยนะ สามวันก็ลอยหน้าลอยตา
วะ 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 ลับหลังมันเอาเรื่องของมึงไปนั่งหัวเราะ ที่มันพร่ำพรรณนาว่ารักมันมากมาย ความรักของมึงเนี่ยมันไม่มีค่ากับมันหรอก มันเห็นมึงเป็นควายแล้วมันหลอกใช้มึงทุกวัน ควาย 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 แง่ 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 โง่เง่าสิ้นดี เอาใจมันคืนมาให้หมดเอาไว้ เก็บใจของมึงแล้วรักตัวเองให้มันมากที่สุด เออ เออ กูบอกให้มึงนั้นเลิกเป็นควาย รักครั้งเดียวนะมันน้ำเน่าที่สุดเลย ชีวิตจริงนะเว้ยแม่งไม่ใช่นิยาย ควรพอ พอ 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 พอ